8บ่
378
738เพราะมัน7มาก่อนเนาะ7แล้วก็3แล้วก็8โอ้งามแล้ว ปูย้ำให้เด้อครับ
เบิ่งเอาชัดๆเด้อพี่น้องค่ะให้แตกสามโตคือเก่าเด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันที่16
บ้านมึงรู้จักบ่
ครับ
แม่น้อยไปในบ้านระหว่างไหนหูบ่ ปูก็บ่ให้เนาะบัดออก YouTube มันก็เขาคักเขาเนี่ยเขายังบ่ได้เขียนเรียกอีไผนี่แหละว่าจริง
ค่ะ
เขาเตียว
เอาหูอยู่ว่าเลขมันมนน่ะกูข้างว่าหนึ่งชื่อที่จริงก็ศูนย์นั่นละ
ค่ะ
บังไว้บังไว้
ก็กระทให้
แสดงว่าปูเอาเป็นเคล็ดไว้เนาะค่ะเนาะ
ไม่เอาเขียนเพิ่นเนาะ
สูบันเปลือกเบิ่งบ่ออกว่าติ
เลขหนึ่งไต่มากอดได้กอดดีอยู่นั่งแล้ว
ม่อนลิงคิงเนาะปู
โอ้ยก็ว่าม่นมันก็เลขศูนย์ก็คักนั่นแหละโลดเดี๋ยว กันแม่นผู้ปากเป็นก็ซื้อ613
นี่ที่ให้สองตัวอยู่ตัวที่สามมันมาสาม
603ก็ถือเลยเนี่ยกันเข้าใจมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
มาตามลำดับอีนี้นะปู เจ็ดที่แรกก็ได้หก ที่สองมาได้ศูนย์
สุดท้ายได้สามเนาะ
บัดสุดท้ายมาได้สามไล่กันมาเลย
ตอนปูเฮ็ดน่ะมันบ่
แม่น
603เลย ปาด
บ่ได้สามมาก่อนหรือศูนย์มาก่อนเลยหกมาก่อนเลย
พกมาก่อนเลย
แต่ว่าปูมาสับขาหลอกจับ
ปูซับ
เอาก็ดีได้ละเลขเขาบัดนี้จับจุดได้แล้วบัดนี้
บ่พูดตามปูน่ะเพิ่นจับได้อยู่
ค่ะ
นี่จับตาดูนี่อยากรู้จับตาเบิ่งนี่
จับตาดูเด้อมาเด้อ
เด้อบัดนี้เด้อปูเพิ่นจะ
เด้อพศ
ไผท่านกับท่านเด้อ
ตัวเลขโชคลาภให้แล้ว
จงมองตั้งกล้องไว้ให้กับพ่อ
จักบาทนี่นั่ง
บ่ได้ซื้อแม่ปู
เออบ่ต้องซื้อหรอกให้ลูกค้ามึงเอาก็พอแล้วล่ะ
ค่ะ คันซื้อเพิ่นอันเลขเพิ่นสิบ่ถือเนาะปู
โอ้ยกูเชื่ออยู่ดอกกันซุ่มบอกกัน ซุ่มมันอยากถือรางวัลที่หนึ่งบ่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็แบบมึงนี่แหละ
จะได้ไปมันเฮีย
บัตรสุดท้ายว่าเจ้าของบ่ถือน้ำมู
อยากได้อันเพิ่นเฮ็ดเฮียบ่
แม่น
ถ้ามาแท้เจ้าของเฮ็ดเฮียแล้วบ่ฮู้โตแล้ว
โอ้ย
ตัวเด้อ
ช่วงหนึงแล้วแม่แล้วกูบ่ปล่อยแม่แล้ว บาลายานี่ลูกสาวกูก็ไม่เยี่ยมฮอดหม่องแม่แล้ว
ค่ะปู
แต่ว่าว่ามาละ
ดีว่าปูไม่ลูกไม่หลานคือฮอด
โอ้ยปู่ก็ดีใจเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละบ่ได้ว่าไผดิ กูคือให้มึงใช่ไหม
ให้กระซัง
ให้แต่เพื่อหยังจักบ่ เมียถามมึงอยู่ อีนี่นะ
ครับ
อันเจ้าคือว่าบอกข่อยแน่ข่อยสิได้ซื้อ เพราะข่อยใจปู่เว้าแล้วบ่ อันได้ไปแล้วก็บ่บอกฮอดเมีย
ครับ
เขาเลยจมให้มัน กูได้หายมันซื้อดอกแม่นแล้วได้แล้วบ่เอาวะนี่แหละแล้ว แต่ย่ำบ่ถือประโดดใส่ดีๆแหละจะเก่า
งวดนี่แหละปัวมือนี่แหละ
<laughs> นี่ใจมึงน้องหัวแดง
วันนี้ต้อง
แม่นค่ะปู
เอ้า ถ้าญาติก็บ่มานำ
ถ้าญาติพักผ่อนปู
ผู้เฒ่าเมื่อยบ่
จ้า
<laughs> บ่เห็นแต่อันผู้เฒ่าผู้ชายมึงแม่ผู้เฒ่าไม่ยิ่งบ่มานำแม่แล้ว
เพิ่นไปเที่ยวเมืองเหนือครับปู่
เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปเที่ยวปู
ไปเที่ยวขึ้นไปถ่าย YouTube
ไปเที่ยวจ้ะ
โอ้ มื้อนี้บ่ได้กินน้ำจันทร์คือดวงดีแท้ปลาทุ่มบ่มีน้ำจันทร์คือดีแท้วะ
นี่แต่น้ำเปล่าปูมัน
บ่ปุ่นนะทั้งเทิงพุ่น
ค่ะ
กินแต่น้ำธรรมดาบ่มีน้ำจันทร์ ประชุมกันมีน้ำจันทร์เอาคือล่มแต่ละ ล่มที่ที่จะเก้าถือ
แม่นค่ะ
เพิ่นมาได้ปู่เพิ่นมา
เศร้าล่มแล้วปูบัง
น่ะ เอา พี่น้อง FC ก็เตรียมเด้อครับเตรียมสมุดปากกาครับ เบิ่งไปพร้อมๆกัน มาหาปู่ก็เห็นสดๆครับ
ตัวที่สามนะคะท่านผู้ชม ตัวที่สาม
คือมาจังซี่
หยุดหยุดหยุด แปดบ่ เนาะเจ็ดแล้วก็สามแล้วก็แปด โอ้งามแล้ว ปูยำให้เด้อครับ
เบิ่งเอาชัดๆเด้อพี่น้องค่ะให้แตกสามโตคือเขาเด้อ
โอ้งามครับปู สาธุสาธุ
มาแล้ว นะคะท่านผู้ชม
เลข3งามเนาะ
เอาจับเลี้ยงให้แน่บัดนาน โอ้ยงามคักปูไว้
อืม
ยับมาอีกไม่เจ็ดตัง เอาใส่ปูเลยปูไปยัง
เดี๋ยวรอ2ตัวนะคะ สามตัวงามงาม
เลยเด้อครับแคปไปเลยครับ
เบิ่งเอาชัดๆเด้อจ้ะเด้อ อันนี้จะเป็น ตัวเลข3ตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอ2ตัว
แคปหน้าจอก่อนก็ได้
ไม่ต้องแปลครับไม่ต้องแปล
เป็นตัวใดนะคะเดี๋ยวรอติดตามกัน
เลขลกแมวนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับแอดมินหาเบอร์โทรบ่เจอครับแอดมินก็ขอโทษที่หลายนะครับที่ติดตามตัวเลขลกแมวนะครับที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หาเบอร์โทรเพิ่นบ่เจอนะครับแอดมินก็บ่เคยไปบ้านนะครับก็ขอโทษนะครับแอดมินว่าจะไปตาม
มาแล้ว
ขึ้นเร็วๆค่ะ
แล่นริ้วๆเลย
งามเขาบอกมุ่นมึงกึ่งเลยบัด
หยังพี่น้อง
บ่บังเลยรอบนี้ปู
ศูนย์บ่
แมนปูบ่บัง บ่บังจักโตเลยเนาะ
ชัดเจน
เดี๋ยวรอนะคะ ตัวที่2กำลังมานะคะ ตัวแรก0
ตัวยังพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ สังเกตเบิ่งนะคะ
05
0
05 02ว่าตัวบัง
ไม่2ก็5นะครับ5กับ2คล้ายๆกัน
ปูผ้าขาวผมยาวเป็นนะครับ ตามต่อนะครับเพราะว่างวดที่แล้วให้630ครับ วันที่1มีนาคมครับงวดที่ผ่านมาเป็น630ครับ สำหรับงวดนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
งามคักบาทนี่บ่บังเลยงวดนี้ปู
พี่น้องค่ะ
สวยมากครับสวยมาก
ปูบ่ได้เว้า ปูทำพิธีอยู่
ปูทำพิธีเลย
พี่น้อง
ไม่มีการบังเลยงวดนี้
กักเลยนะคะงวดนี้
งวดก่อนปูยังกัก
งวดนี้ไม่
แคปหน้าจอเลยครับ
บ่กักดอกเอา
โอ้ขออนุญาตครับ
กักตัวยัง
ป๊าดงามคักปูเลขหาไหม
ชัดเจนกว่า
ศูนย์แห่ง
แม่น้อยมาเบิ่งละแม่น้อย
เบิ่งเด้อพี่น้องนะให้ดูแบบชัดๆนะคะปาดหากล่องสัตว์เบิดส่วน พี่น้อง แน่นอนแต่บางเนี่ยท่านผู้ชม
แน่นอนบ่
แน่นอนค่ะ
สุดยอด
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ
แป๊บหนึ่งค่ะอ่ะท่านผู้ชม
คุณอุบลสวัสดี
ให้แคปหน้าจอ
ครับ
ปูหายแล้วปูหายแล้ว
นะคะ
ขอบคุณ
โอ้ย
เจ๊ตังจะได้
มาแล้วเห็นบ่แม่น้อยถือใจแม่น้อยละ
805
มีแถม93
93
แต่ปูหันมายิ้มแล้วปูค่อยเขียนมาแต่ว่าอย่างไหนปู
เข้ามาจังไหนเนาะ
ปูเดียวมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ยิ้มแล้วปูค่อยเขียน93
คุณบานนี่
ปริศนาดิเนี่ยตัวนี้
ไม่ปูต้องมายิ้มแท้แม่นเดี๋ยวบอกปูเอ๊ะบอกครับ
เป๊ะ
ปูมั่นใจ
วันนี้แหงชัดบ่บังเลยปู
เลขเขารถบ่แม่
นาน
คุณแม่ฟังคุณแม่เว้าเด้อแม่
ปูแล้วอยากออกกล้อง
บ่ค่ะ
มันมากดอกมันหังได้มาก
ก็เป็นตาดีใจแท้มาเท่าไรถือเท่านั้น
กันกล้องมาเลขก็แตกสามตัวรถเนาะแม่
ปูมันโตหยังนะปูอัน
โอ้ยบ่เรียนหนังสือบ่
เรียนอยู่ครับเรียนบ่จบ
โอ้ย
ครับอยากฟังจากปากปูนี่นะ
7มันก็เป็น7 3ก็เป็น3อยู่8ก็เป็น8อยู่กระปึกปานนั้นแหล้ว
738
บ่มีศูนย์กับหนึ่งนั่นบ่ปู
ตรงนี้แล้วมันออกตัวตรง
ชัดคัก
ออกชัดๆนี่แหละ
เดี๋ยวเขียนเลขก่อนพี่น้อง
ปูบ่บังเลยรอบนี้ปูให้ชัดเจนเลยค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนหันมาสะก่อนมันเห็นตีลังกาตอน
พี่น้อง FC เบิ่งตัวเลข อันนี้ปูเขียนให้เด้อครับ มันมี05กับ93ครับ มี05 93เดี๋ยวค่อยถามปูว่า93มาจากไหน
มีบ่ได้บังดอก มีเด็กน้อย3คนเขามาขอกินข้าวน้ำปูปูก็เลยเขียนไปซื่อๆดอก
93นี่
เป็นจังบุญฝันเกี่ยวเด็กน้อย3คนมาขอกินข้าว
บ่ปู ปูได้เขียน93ให้มันบ่ครับผม
ครับผม
ปูเป็น9เด็กน้อยเป็น3
ก็เท่านั้นแห
เด็กน้อย 3คนครับ
ละ ก็เลยมันมายองก้นมันนี่แล้ว
93เป็นเลขฝันปูเด้อครับ
เดี๋ยวเบิ่งชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับใจเย็นๆ
เดี๋ยวเขียนตัวเลขก่อนนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะเอา
เดมาเดมา
ก่อนนะคะ
อย่าเขียนให้ลูกสาวนี่นะ
โอ้
เขียน
ปูสิเขียนให้
ปูเขียนให้เด้อ
ให้เขียนแน่นางบ่ได้มาเยี่ยมพ่อดนเราได้ล่ะลูก
ดูลายมือปู
ที่วงกลมตัวใดกับวงไฮโลดปูสามตัวแตกเด้อค่ะนะคะปูเขียนให้แล้วพี่น้องค่ะนี่
เลขอย่าเข้ากล้องไม่น้อยว่า
เขากล้อง
คันกล้องมาออกเข่ารวดติ
ออกเฮ็ดจังได๋ก็ออกไม่น้อยว่า
ปูเขียนให้กับมือนะครับ
วันนี้ก็แม่นอีกแล้วเนาะแม่หน่อยเนาะ
แล้วนะคะปู่เขียนให้เดี๋ยวลงวันที่ก่อนเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
7 3 8 0 5 และ 39 นะครับปูเขียนให้นะครับ
แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวล็อกกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะล้มเนาะต้องล็อกกล้องไว้ก่อน
โอ้8ก็เป็นเลข9ได้ครับครับเอา
เด้อครับเด้อ
แล้วแต่ผู้ที่เห็นนะครับ
05นะครับ
คืองวดที่ผ่านมาปูเฮ็ดออกมาให้603บางคนก็เห็นเป็น13บางคนก็เห็นเป็น03ครับ ตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ
ตรงปานนั้นตัวเฮ็ดให้มึนปานนั้นตัว
เอามึนๆเลยเนาะค่ะปู
มึนแหล้ว
ที่เอาบ่บาทนี่ติ
เอาก็แล้วแต่ลูกๆแล้วบ่ได้เกี่ยวกับพ่อเด้พ่อเป็นคนซื้อเลขไหม
ครับ
บุญไผบุญมันไหม
ส่วนไฟสะพันนะปูนะ
มันเป็นผลบุญและโศกไผโศกมัน
โอ้ยธรรมชาติแต่ปู73805
ยังไงมันขึ้นเองเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ยสวดไปแล้วมันก็ไหลเอาไหลเอารถไหม
แลนรวดเลยเนาะ
แล่นเป็นโตนเป็นโตรถเด้ล่ะงวดวังนึง
สาธุเด้อปู
งวดวังหันมันก็อยู่นี่เด้ก็อยู่ในถาดนี่ได้ออกก็ได้แล้ว
อยู่ในถาดนี่ละติปู
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
มันก็เป็น603อยู่นี่แหละแล้วขนาดกูวันหนึ่งปานใดปิดพวกนี้ก็ยังบ่ฟังอยู่พวกนี้ยังว่าศูนย์อยู่แล้ว แม่นบ่มาน้ำหมู่อยู่แม่นบ่
มาอยู่ปู
กูว่าเบิ่งมันดีๆก็ยังบอกอยู่นี่
ครับ ผมก็บ่กล้าเว้าแล้ว ผมย่านปูว่าให้เนาะหดอยู่ตอนยออยู่
กับศูนย์กูก็พูดว่าศูนย์อยู่แหมหนึ่งเอียงมันก็จะกอดอุบัติเห็นแล้ว
พอสิว่าอยู่นี่อัน
เข้าใจบ่
630มาสิว่าอยู่
กอดจนบ่มีจริงแหมกันปึกได้เบิ่งตัวเดียวกับพ่อเมื่อสรุปมันอยู่ล่าง
เบิ่งมือเลยครับพี่น้อง
60
หกจังไดมียังนิ้วบ่มีตาบ่
550
50ครับ50
แต่ว่าอยู่มือปู
เบิ่งไม่เนี่ยปู
อยุ่หมองกลางไหมปูที่เขียนไว้ไหม
กลางอันมือมันนั่น
มันบาด
มันเป็นแผลอยู่
โอ้เจ้
แต่ว่าเป็นคือเลข60 90
ก็ยังเลข60
คันตีลังกา
บ่ปูโอเคครับ
60
เอาค่ากับเขาวเมื่อบ้านเด้อมาไกลนั่นน่ะพ่อก็ให้เท่านี้ละลูก
สา
สาธุสาธุ
เอาค่ากับเขาวกับปลามาเยี่ยมพ่อดนๆก็ได้ว่ามัน2 ปีค่อยเห็นหน้าเดือนนึงไอ้ต่างก็ได้ยาก
2 ปีกว่าเนาะครับ
ยากนำ